สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจย เอฟ ซี หลาวอีกครับในคลิปนี้พาพี่น้องออกมาเบิ่งทางหน้างานครับช่วง ที่ อ่า เปิดงานนะครับ อยู่ในงานกำลังเปิดพาออกมาเบิ่ง นอกงานเบิ่งครับรถติดเป็นสองกิโลครับพี่น้อง สาวน้อยฟีเวอร์นะครับ อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์สาวน้อยฟีเวอร์นี่ พาขี่รถ ชมนะครับ บรรยากาศ ฝั่งเดียวเด้อครับพี่น้องนี่ เพราะว่าหน้าวัดจะมีฝั่งซ้ายขวาอันนี้เส้นนี้มาจากขอนแก่นนะครับ
ภูเขียว
นะครับมาจากภูเขียวมาจากขอนแก่น นะครับ เนี่ย ต่อแถวดูคนครับดูคนในโรงเรียนนะจอดได้เป็นพันคันก็ยังเต็มอยู่ครับ
แม่นแล้วไหม
อันยะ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 ครับให้เบิ่งบรรยากาศ
อันนี้บนหาที่จอดอันนี้ไม่ได้บนหาป้าย
ป๊าดพี่น้อง ประวัติศาสตร์อีกแล้วครับ พลังรักแรงรักของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พอเพิ่นนะครับบอสโจยังอยู่กรุงเทพอยู่ครับเพิ่นไปอัดรายการแล้วก็เพิ่นไปเบิ่งลำเพลินโชว์ผู้อื่นนะครับเก้า สามโมงเช้าเก้านาฬิกา ช่วยกันดันแชร์เชียร์นะครับเพลงอีหลาหน่อยนะครับเพลงนะครับ อ่าซิงเกิลใหม่นะครับในทำนอง ลำเพลินนะครับสาวสำน้อย ค่อยฮักครับผม ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้อีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋งเฮาเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่พามาเบิ่งบรรยากาศ รถติดยาวเหยียดครับ ว้าพี่น้อง ข้างในเนี่ยเต็มแน่นแล้วเด้อครับ ภาพข้างในน่ะอัญญะครับ
อันใดนี่
ภาพข้างในอัญญะครับ รถติดยาวบ่ครับ
ยาวจ้า
แม่มันอันไหนนี่บัดนี้แบบใดแบบใดแบบใดรถติด นะครับแม่น เอาพี่น้อง บรรยากาศครับมาเก็บบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าติดยาว เกือบสองกิโลครับผมไล่มาแต่สนวัดทางพุ่นนะครับขี่ขี่รถขึ้นเบิ่งเพราะว่า พอดีคลิปมันอัปโหลดยากไหมครับพี่น้อง สัญญาณเน็ตไม่ได้เลยตั้งแต่ไลฟ์สดอ่าช่องนี้เฮาไลฟ์สดกันยังเนี่ย นะครับก็เลย มาอัปโหลดคลิปข้างนอกนะครับหาสัญญาณเน็ตเลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งว่า คลื่นมหาชนนะครับก็ว่าได้เนาะ ที่หลั่งไหลมาเบิ่ง สาวน้อยเฮานะครับ มหาศาลนะครับ มหาศาลนะครับพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้านะครับสามโมงเช้าเก้านาฬิกา ซอยกันนะครับ ช่วยเชียร์ ช่วยแชร์นะครับเพลงใหม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวซ้ำน้อยค่อยหักนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ นะครับแล้วก็ ฝากกลุ่มปิดน้ำนะครับมื้อนี้ก็มีกลุ่มปิดเริ่มแล้วบัตรกลุ่มปิดของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทักเข้าไปได้ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์แฟนเพจนะครับ น่าจะวันละเก้าสิบเก้าบาทนะครับน่าอ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาก็ทักไปให้กำลังใจกัน นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เพียย่างมาท้ายท้ายแถวจอดนี่ เป็นประมาณสองกิโลพุ่นละครับ ก็ต้องได้จอดจอดไป แล้วก็ต้องย่างไปครับ บรรยากาศ คลื่นมหาชนนะครับ พลังรักพลังศรัทธาของสาวน้อยเฮา ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นก็น่าจะสาวน้อยเฮาก็สิไปแสดงต่ออยู่เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ นะครับเป็นอย่างติดตามให้กำลังใจนะครับช่วงนี้มืออีหลาก็ มีงานรับเชิญเมื่อวานก็แลนสองงานนะครับ อุดรวิ่งอุดรแล้วก็ หนองบัวลำพูครับไปงานเฒ่าแก่น้อยอยู่อุดรนะครับ ก็จังได้ฝากพี่น้อง ติดตามให้กำลังใจ แล้วกันครับทางช่องนุ่มซอกะ นะครับ อาทิตย์นี้นะครับช่วง อี พี นี้นะครับ ก็ตามลูกสาวตั้งแต่เริ่มเสลภูมิครับ บุรีรัมย์อ่าลง มาทั่วอีสานครับเริ่มบุรีรัมย์เนาะครับ พอ บุรีรัมย์นั้นบ่ได้ไปแต่พอบุรีรัมย์มาเสลภูมิเริ่มเสลภูมิยาวมาเลยครับ เสลภูมิ อ่าล่องคำกาฬสินธุ์มา ก็อ้าวนี่ ขอนแก่น อุดรนั่นสิทั่วยาวเลยครับส่วนกับเพชรบูรณ์น่าจะบ่ได้ไปครับมื้ออื่นเพราะว่าผมก็ต้องเริ่มเฮ็ดงานวันจันทร์แล้วก็ไปอีกเทื่อนึงก็สิไปทางสุรินทร์นะครับ ประมาณปลายเดือนไปสุรินทร์แล้วก็ไปงานกฐิน บ้านอีหลาครับก็สิไปตอนเนิ่นๆอยู่นะครับ นะครับก็นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันครับ นี่ครับแรงรักแรงศรัทธานะครับของสาวน้อย นะครับ มาเชียร์อันนี้ผมยืนอยู่ปลายแถวนะครับนี่ โค้งนี่นะครับนี่ นี่ปลายแถวโค้งซ้ายเป็นนี่ครับ จนไปฮอดวัดประมาณเกือบสองโลพอดีครับ กิโลกว่าๆอันนี้ซูม พอส่วนพุ่นก็ไป หน้าโรงเรียนนะครับหน้าโรงเรียนน่ะเต็มแล้วครับสนามสนามโรงเรียนแบบนี้นะ รถเต็มเป็นที่เรียบร้อย พอดีผมออกมาอัพคลิปข้างนอก สัญญาณเน็ตไม่มีครับก็เลยได้มาอัพคลิปเนี่ยอยู่แยกติดสองเลนนะครับ เพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นแล้วนะครับ ครับ ติดสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเบื้อง ข้างหลังเนาะเบื้อง หลังนะครับเป็นภาพบรรยากาศ แรงหลักแรงศรัทธาของ เอฟ ซี สาวน้อย คอยติดตามนะครับทุกคลิปทุกช่องเพราะว่าบางที่โดยสถานการณ์สัญญาณเน็ต ก็จะอัพขึ้น อัพขึ้นครับ สัญญาณก็ไม่มีนะครับขึ้นไลฟ์สดกับช่องนี้ก็ขึ้นเป็นเน็ตสะดุดครับผม ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ค่อยๆติดตามผมก็พอดีผมต้องออกมา อัพคลิปนะครับ ให้พี่น้อง เบิ่งนะครับออกมาข้างนอกโอ้ ระวังเด้อเจ้านายไอ้พุ่นนะเพิ่นมองแยกเบียดกันเข้าครับ อืม ซุ่มสิเลี้ยวก็เลี้ยวซุ่มสิต่อก็ต่อ นะครับ แน่นนะครับ แยกนี่นะครับอ่าถ้าเลี้ยวซ้ายนี่สิไป ภูเวียงบ่ครับเลี้ยวขวานี่ ออกมา ขอนแก่น นะครับเอาคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้สำนี้เบิ่งบรรยากาศนะครับหน้างานนอกงานนะครับเก็บบรรยากาศหลายๆมุมให้พี่น้องเบิ่งหาพี่น้องชื่นชอบในการถ่ายทอดของทาง ช่องของหนุ่มสอนะครับก็ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับว่ารูปแบบการถ่ายทอดคลิปจะเป็นไงก็ได้ นะครับติดตามลูกสาวนะครับใน อี พี นี้ติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวสำหรับ ในเมื่อที่บ่ได้ไปนะครับติดงานเฮ็ดภารกิจหลักของเจ้าของหนุ่มสอก็สิขออนุญาตเฮ็ดเป็นคลิปอาจจะเล่าข่าวหรือ ภาพบรรยากาศเบิ่งคลิปพอการใช้คลิปเสียนนท์คลิปหลักของสาวน้อยเฮาแน่ในคลิปที่นี่ เบิ่งแล้วก็มาเว้าบรรยากาศก็บ่ปล่อยให้ห่างโดนครับมีจังหวะเวลาวันหยุดก็ตามลูกสาวคือเก่านะครับเด้อพี่น้องในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสอหนุ่มทะเบียนโจวัน Official เนี่ยนะครับ สวัสดีครับ